สำนักส่งเสริมและบริการวิชาการ มอ ปัตตานี เสนอรายการ สืบสานภาษามลายู
อัสสลามุอะลัยกุม สลามบะฮเกีย para pendengar sekalian สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการสืบสานภาษามลายู สนับสนุนรายการโดยสำนักส่งเสริมและบริการวิชาการมอปัตตานี ร่วมกับสถานีวิทยุแห่งนี้กับดิฉันรหณีเจนราเป็นผู้ดำเนินรายการ ในปีนี้รายการสืบสานภาษามลายูจะพาคุณผู้ฟังไปรู้จักและเข้าใจชายแดนใต้ ผ่านงานวิจัยที่น่าสนใจจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์คุณผู้ฟังคะวันนี้นะคะ เราก็ยังคงอยู่กันที่งานวิจัยที่ชื่อว่าพลวัตความเคลื่อนไหวของนักการเมืองมลายูมุสลิมท่ามกลางความรุนแรงในพื้นที่ชายแดนใต้ ซึ่งเป็นผลงานของคุณอิมรอนซาเหาะนะคะ จากสถานวิจัยความขัดแย้งและความหลากหลายทางวัฒนธรรมภาคใต้ และดรยัสมินซัตตานะคะ จากคณะรัฐศาสตร์มอปัตตานีนะคะสำหรับการเข้าสู่การเมืองของนักการเมืองในพื้นที่ชายแดนใต้จึงอาจสรุปได้ว่านะคะ อาจจะมาจากหลากหลายเหตุผลประกอบด้วยลักษณะสำคัญนั่นก็คือเข้ามาด้วยเหตุผลในเชิงอุดมการณ์ที่ต้องการเข้ามาทำงานเพื่อพัฒนาพื้นที่ในหลากหลายแง่มุม หรือเป็นคนที่มีบทบาทเด่นในการทำงานเพื่อสังคมมาก่อนนะคะ เหตุผลที่สองก็คือเข้ามาจากการพัฒนาจากงานการเมืองในระดับท้องถิ่นก่อน เข้ามาลงสนามในระดับชาติค่ะ Mempunyai peranan penting untuk bekerja demi masyarakat นะคะ ก็คือมีบทบาทเด่นในการทำงานเพื่อสังคมนะคะ Mempunyai peranan นะคะ ก็คือมีบทบาทนะคะ penting ก็คือในที่นี้แปลว่าเด่นนะคะ หรือสำคัญนะคะ untuk bekerja demi masyarakat เพื่อสังคมนะคะ bekerja ก็คือทำงาน demi masyarakat ก็คือเพื่อสังคมนั่นเองค่ะ Mempunyai มีนะคะ แปลว่ามีนะคะ Mempunyai แปลว่ามี peranan แปลว่าบทบาทนะคะ penting ในที่นี้แปลว่าเด่น